เนื้อหาแบบวันนี้ก็คือ ผมสามารถคุยได้เป็นทั้งวันนะครับ ก็ส่วนใหญ่หลักคอร์สตัวนี้ผมก็จะแตกคอร์สแล้วก็เอาไปคุยกับ เจ้าของกิจการนะครับที่มาให้คำที่มาขอคำปรึกษานะครับ ก็จะใช้หลักสูตรประมาณนี้แหละนะครับ แต่จริงๆมีคอร์สหนึ่งที่เนื้อหาเต็มมากกว่านี้ โอเคนะครับ สี่ข้อผ่านไปแล้วนะครับ หลักการข้อที่ห้านะครับ หลักการข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะครับ ทวนกันนิดนึงนะครับ ทวนกันนิดนึงข้อแรกนะครับ สร้างความเชื่อที่สนับสนุนความรวยของคุณนะครับ หรือว่าสร้างความเชื่อที่สนับสนุนการประสบความสำเร็จของคุณ แล้วข้อที่สองก็คือนะครับ เรียนรู้วิธีการ เรียนรู้วิธีพัฒนาตัวเองในด้านการเงินนะครับ เรียนรู้วิธีการพัฒนาพัฒนาตัวเองทางด้านการเงิน หลักการข้อที่สามนะครับ มองหาปัญหา และแก้ไขปัญหาให้กับผู้คนนะครับ หลักการข้อที่สี่นะครับ สร้างบริการหรือว่า Product เป็นของคุณเองนะครับ หลักการข้อที่ห้าคือข้อนี้ครับ ทำข้อสี่ให้เป็น System หรือว่าทำข้อสี่ให้เป็นระบบ และที่สำคัญ ระบบนั้นต้องทำซ้ำได้ Copy ได้ วางเพจได้ Copy Paste Copy Paste นะครับ หลักการข้อนี้นะครับผมจะยกผมจะยกตัวอย่างของ McDonald's นะครับ มีใครทราบไหมครับว่า brand แมคโดนัลล์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย จริงๆคนที่เป็นผู้บุกเบิก หรือว่าคนที่ชื่อแมคโดนัลล์เนี่ย ไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนที่ทำเงินทุกวันนี้นะครับ เริ่มจากพี่น้องสองคนนะครับตระกูลแมคโดนัลล์นะครับ เขาสร้างโมเดลธุรกิจตัวนี้ขึ้นมานะครับสร้างโมเดลธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาแหละว่าเอ้ยเขาประสบความล้มเหลวกับการเปิดร้านแบบแข่งกับร้านใหญ่ๆเขาก็เลยเอาเป็นร้าน kiosk เล็กๆมาขอเช่าพื้นที่ตรงกลางลานจอดรถนะครับแล้วก็อ่าโอเคคนที่มาซื้อก็อ่ะมา take away ไปไปนั่งกินตรงไหนก็ได้นะครับแล้วคนที่นะครับคนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์นะครับก็คือ Ray kroc Ray kroc สมัยนั้นเนี่ยตอนนั้นอายุห้าสิบสองนะครับตอนนั้นอายุห้าสิบสองก็รู้สึกว่าเอ๊ะโมเดลธุรกิจตัวนี้น่าสนใจเว้ยก็เลยเข้าไปคุยนะครับเข้าไปคุยเรชาวนี้ก็คือตลอดชีวิตก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนะครับเป็นเซลแมนขายเครื่องปั่นนมมาตลอดนะครับจนกระทั่งอายุห้าสิบสองจนมาเจอโมเดลธุรกิจตัวนี้นะครับเขาก็เลยชักชวนว่าเฮ้ยโมเดลธุรกิจตัวนี้คุณทำได้ยังไงอ่ะประหยัดพื้นที่มากแล้วก็ไม่ต้องมีเก้าอี้ไม่ต้องตกแต่งร้านให้สวยงามเลยเฮ้ยผมสนใจอ่ะ ผมอยากทำธุรกิจร่วมกับคุณ ผมมีลูกค้าอยู่จำนวนหนึ่งผมขอเอาโมเดลธุรกิจตัวนี้ไปขายแฟรนไชส์ได้ไหม สองพี่น้องบอกว่าเฮ้ยไม่เอาแฟรนไชส์ยุ่งยากปวดหัวขี้เกียจคุยเราเธอเคยทำแล้วมันไม่ success เลย แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขาเอาความเชื่อแบบเดิมๆมาผูกกับตัวเอง ข้อแรกจำได้ไหมฮะ เอาความเชื่อที่ไม่ประสบความสำเร็จมาผูกกับตัวเอง เพราะฉะนั้นสองพี่น้องก็เลยไม่ได้โฟกัสกับ การขยายธุรกิจแฟรนไชส์สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเรชาวก็เอ่อ Ray kroc ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรผมขออนุญาตคุณแล้วกัน ก็ส่วนแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ถ้าเกิดผมขายคุณ ถ้าเกิดผมเอาไปขายแฟรนไชส์ให้กับลูกค้าผมได้ ผมขอส่วนแบ่ง ห้าสิบ แล้วก็คุณก็เอาส่วนแบ่ง ห้าสิบ ไป ตอนนั้นราคาหุ้นยังไม่แพงนะ ก็เนื่องจากว่า Ray kroc เนี่ยเป็นเซลแมนวิ่งตะเวนทั่วแบบครึ่งค่อนสหรัฐอเมริกานะครับ รู้จักคนเยอะ ก็เลยเอาโมเดลธุรกิจตัวนี้ไปขายให้กับกลุ่มฐานลูกค้าที่แบบออพอมีรายได้หน่อยนะครับเขาก็เลยขายแฟรนไชส์ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มบีบนะครับ บีบพี่น้องสองคนตระกูลแมคโดนัลล์นี่บอกเฮ้ยค่าดำเนินการผมเยอะนะผมต้องวิ่งเหนื่อยพบกับผู้ลูกค้าหลายๆคน แล้วก็เวลามีปัญหาเนี่ยก็มีแต่ผมเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์เข้าไปแก้ ผมขอปรับสัดส่วนส่วนแบ่งตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกได้ไหมคุณแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ก็จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับสุดท้าย Ray kroc สามารถบีบพี่น้องตระกูล แมคโดนัลล์เนี่ย ให้ขายหุ้นทั้งหมดให้กับเขา มูลค่าแค่หนึ่งล้านเหรียญ เงินหนึ่งล้านเหรียญยุคนั้นแบบก็อาจจะเยอะนะครับก็อาจจะเยอะ แต่ว่าตอนเสียชีวิตครับตอนเสียชีวิตเนี่ย Ray kroc สร้างมูลค่าทรัพย์สินจากแมคโดนัลล์ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ต่างกันเยอะไหมครับ ต่างกันเยอะไหม คุณอาจจะสร้างข้อสี่ได้นะครับคุณอาจจะสร้างข้อสี่นั่นก็คือสร้างบริการและสร้างผลิตภัณฑ์ของคุณได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำให้มันเป็นระบบ และคุณไม่สามารถ copy ระบบแล้วขยายต่อได้เนี่ย คุณก็จะเป็นแค่เจ้าของกิจการแค่หนึ่งสาขา คุณนึกภาพออกไหม คุณก็จะเป็นเจ้าของกิจการแค่หนึ่งสาขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าโอ้ วันนี้ขายดีจังเลยโอ้เหนื่อยขอนอนพักก่อนเถอะพรุ่งนี้แบบขาย คุณอาจจะขายดีจนเจ๊งก็ได้คุณเคยคุณเคยเจอไหม เพราะฉะนั้นหลักการแต่ละข้อเนี่ยนะครับมันก็จะไล่มาเป็น step กันนะคุณสร้างข้อสี่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีระบบไม่แข็งแรง ไม่ชัดเจนนะครับหน้าที่ของคุณคืออะไรครับ ซี อี โอ ในการบริหารในการคิดระบบในการวางระบบในการวางเครื่องจักรผลิตเงินของคุณเนี่ยคุณจะวางมันยังไงพอระบบตัวนั้นมัน success เนี่ยคุณเอาตัวออกมานะครับเอาตัวออกมาเสร็จแล้วคุณดูว่าระบบตัวนั้นมันทำงานเองได้ไหมโดยที่ไม่ต้องมีคุณทำงานเองแปลว่าอะไร บุคคลนะครับ human หรือพนักงานหมายเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ยสามารถทำงานได้เองและควบคุมคุณภาพได้เองไหม นี่คือระบบที่คุณจะต้องเซตถ้าเกิดคุณอยากจะเอาตัวเองออกมานะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างของ McDonald's ก็คือตัวอย่างของการสร้างระบบ คนที่สร้างธุรกิจหรือว่าสร้าง Product คือพี่น้องสองสองคนของตระกูล McDonald's แต่คนที่สร้างระบบ แฟรนไชส์ คือ Ray Kroc นะครับคนที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจนะครับ คนที่คิดผลิตภัณฑ์หรือออกแบบโมเดลมีมูลค่าทรัพย์สินแค่หนึ่งล้านเหรียญ แต่คนที่เอา system ตัวนี้เอาระบบตัวนี้มา copy แล้วขายต่อเนี่ย มีมูลค่าทรัพย์สินก่อนเสียชีวิตถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญ ต่างกัน หนึ่งพัน เท่า นี่คือพลังของ leverage ครับ นี่คือพลังของ leverage การทำซ้ำ copy ทำซ้ำ copy โดยที่คุณเอาตัวโมเดลตัวนี้ไปวางที่ไหนก็ได้ นะครับ นี่คือหลักการนะครับที่คุณจะ สร้างตัวเองให้เป็น Millionaire ได้นะครับ ก็จะมีหลักการที่สรุปให้เข้าใจง่ายๆ และอย่างรวดเร็วอยู่ประมาณ สาม ขั้นตอนนี้ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณมีกรอบ mindset นะครับ หรือว่าคุณมี road map แล้วว่า เฮ้ย ฉันจะต้องทำข้อหนึ่ง ฉันจะต้องทำข้อหนึ่งให้ชัดเจน ฉันจะต้องทำ mindset ของฉันให้แข็งแรง หลังจากนั้นคุณก็ไปเรียนรู้เรื่องการเงินในข้อสองนะครับ เรียนรู้เรื่องการเงิน เอ้ย ทักษะการ ทางด้านการเงินมีอะไรบ้างนะ ทั้งเรื่องวิธีการล้าง mindset แบบผิดๆ จะต้องล้างยังไงนะครับ ใส่ความรู้ใหม่เกี่ยวกับความรู้ทางด้านการเงินเข้าไปเนี่ย คุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ รวมถึงวิธีการลงทุนน่ะ ฉันจะต้องลงทุนยังไง เนี่ยแหละครับ คือเส้นทางที่คุณจะต้องเดินตามไปทีละเขาเรียกว่าเป็น milestone นะครับ เดินจากที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณไม่สามารถลัดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งได้ นะครับ อยู่ดีๆ คุณไม่มี Product คุณไม่สามารถมาสร้าง System ได้ อยู่ดีๆ คุณไม่ได้มีความรู้หรือว่าความเชื่อที่มากพอ คุณไม่ได้ คุณก็ไม่ได้สามารถที่จะสร้าง mindset ของ Millionaire ได้ นะครับ โอเค นี่คือ ห้า หัวข้อนะครับสำหรับ how to be how to become millionaire นะครับ ก็คือ how to การเป็นเศรษฐีนะครับ จะต้องเริ่มต้นยังไงนะนะครับ ก็ ชื่อคอนเทนต์ก็จะออกแนวตลกตลกนิดนึงนะครับ มุกตลกตลกนิดนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับฝากให้ ดูกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดอีบุ๊กนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดอีบุ๊กนะครับ ก็คือเล่มนี้นะครับ ล้างวิธีคิดจนๆ คุณรวยขึ้นได้อีกร้อยเท่า เอ้ยพันเท่านะครับ อันนี้คืออีบุ๊กที่ผมพูดถึงนะครับ ว่ากระบวนการทั้งหมดที่ให้ความรู้ไปในการล้าง mindset ล้างวิธีล้างความเชื่อแบบเก่าๆเนี่ยจะต้องทำยังไง คุณมี mindset แบบไหนที่เป็นความเชื่อที่ติดล็อกอยู่ที่ ล็อกไม่ให้คุณมี mindset แบบมหาเศรษฐีแบบคนรวยเนี่ยอะไรล็อกคุณอยู่นะครับ คุณไปศึกษาจากอีบุ๊กเล่มนี้ได้นะครับ ดาวน์โหลดฟรีนะครับ ดาวน์โหลดฟรีอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ ส่วนอีบุ๊กอีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็คือทำเงินจากอากาศนะครับสำหรับใครที่กำลังสร้างตัวตนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่ตอนนี้นะครับ วิธีการรับมือสำหรับ Facebook ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะต้องทำอะไรบ้าง คุณจะต้องวาง roadmap ยังไงบ้าง อันนี้มันก็มี roadmap อยู่ประมาณห้าเอ้ยหกตัวนะครับ ในอีบุ๊กเล่มนี้นะครับ ก็สามารถไป ดาวน์โหลดได้เช่นกันนะครับอีบุ๊กเล่มที่สองนะครับทำเงินจากอากาศคุณเลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้วนะครับคุณคุณคุณก็จะได้อีบุ๊กเล่มนี้แล้วนะครับสรุปเนื้อหาจากคอร์สมูลค่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับที่ผมได้ไปเรียนกับจอห์นนี่เวสนะครับก็เอามาสรุปให้คุณนะครับถ้าเกิดจะขายเป็นอีบุ๊กผมก็จะขายในราคาสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ว่าณตอนนี้ยังไม่ขายนะครับยังอยากแจกให้กับเพื่อนๆทุกคนอยู่เอาไปสร้างตัวตนนะครับเอาไปสร้างตัวตนนะฮะก็อยากจะเอามาแบ่งปันนะครับรู้สึกว่า ถ้ามีเพื่อนในวงการมาพูดคุยในเรื่องเดียวกันเนี่ยรู้สึกว่ามันสนุกดีนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังไม่ได้อยากจะ สร้างผลกำไรจากอีบุ๊กทั้งสองเล่มนี้เท่าไหร่นะครับส่วนอีบุ๊กเล่มคุณรวยขึ้นได้อีกพันเท่าเนี่ยนะครับเอามาเป็นโบนัสนะครับให้กับสมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มนะครับที่หลายๆคนยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะครับก็เอามาให้ปลดล็อกกันนะครับก็ดาวน์โหลดฟรีนะครับดาวน์โหลดฟรีแล้วก็เนื้อหาด้านในนะครับจะมีวิดีโอเป็นมินิคอร์สอีกห้าตัวนะครับเป็นมินิคอร์สอีกห้าตัวที่คุณจะสามารถเอาไว้ทบทวน mindset ของตัวเองได้นะครับว่าเอ้ยตัวเองยังติดล็อกอยู่แบบไหนแล้วก็เอาไว้ฟังซ้ำๆได้นะครับ